สวัสดีครับกลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะฮะมะยูสคาร์นะครับมาเจอกับผมได้เจอรถเข้าใหม่นะฮะวันนี้ นะครับห่างหายกันไปนานนะสำหรับรถกระบะยอดฮิตนั่นเองนะฮะเป็นตัว Isuzu นะครับ d-max หนึ่งจุดเก้า นะฮะ stealth แซด พี นะครับเป็นตัวท็อปนะฮะเป็นตัว แซด พี นั่นเองนะครับ Highlander สี่ประตูออโต้นะฮะคันนี้ปี สองพันสิบเก้า นะครับ เลขไมล์สามหมื่นกิโลนะครับรถสวยมากสภาพแบบ กริบๆเลยนะฮะเกียร์ออโต้ด้วยนะฮะถ้าพี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่หารุ่นนี้อยู่นะครับจะบอกว่ารถเข้ามาแล้วนะฮะ รถเข้ามาแล้วนะบอกได้เลยว่าตัวนี้นะครับมาไวไปไวมากนะฮะใครที่สนใจนะครับติดต่อหาผมได้เลยนะฮะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ หรือว่าแอดไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูรายละเอียดทั้งภายนอกภายในนะครับตามมาครับผม อ่ะนะครับพี่ๆนะครับคันนี้อย่างที่บอกนะต้นคลิปนะครับ เป็นรถเข้าใหม่นะฮะเป็นรถกระบะนะฮะรุ่น จะบอกว่า rare item ก็ว่าได้นะเพราะว่ามันค่อนข้างหายากมากนะแล้วก็คันนี้ ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยแล้วก็ไมล์น้อยด้วยนะครับพี่ๆนะครับถ้าใครสนใจหรือว่าอยากหารุ่นนี้อยู่ผมบอกได้เลยว่าต้องไวนะต้องไวนะครับมาไวไปไวมากสำหรับตัว Isuzu นะครับ d-max Stealth นะฮะ หนึ่งจุดเก้า แซด พี นะครับเป็นตัว Double Cab Highlander Auto นะครับปี สองพันสิบเก้า นะฮะรุ่นนี้ต้องบอกต้องบอกอย่างนี้นะฮะรุ่นนี้เขาผลิตมาแค่สองสีเท่านั้นเองนะครับเป็นตัวสีขาวแล้วก็สีดำนะครับนะ หนึ่งจุดเก้า นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวแคปหรือว่าสี่ประตูนะครับผลิตแค่นี้เท่านั้นเองนะครับแล้วก็ผลิตมาปี สองพันสิบเก้า นะครับแรงบันดาลใจนะครับที่นะครับชื่อของเจ้าตัว d-max คันนี้นะครับเป็นตัวชื่อของเครื่องบินรบ stealth นั่นเองนะครับนะก็ใครสนใจนะฮะโทรหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ หรือว่าแอดไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้นะครับ นะตัวนี้เราเปิดขายเพียง ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ นะครับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะพี่ผมบอกได้เลยว่าคุ้มมากนะครับพี่จะได้เป็นรถนะครับมือเดียวป้ายแดงแล้วก็ไมล์น้อยนะครับไมล์สามหมื่นประวัติศูนย์นะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับตัวนี้ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับจัดไฟแนนซ์หรือว่าซื้อสดก็ได้หมดนะแต่ซื้อสดของเราจะมี แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่ราคามาคุยมาดูรถต่อรองหน้างานได้เลยนะครับตัวนี้จะเป็นตัวเครื่องดีเซล หนึ่งจุดเก้า ลิตร หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับเป็นตัวเครื่อง ดี ดี อาร์ Blue Power นะครับมาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนนะครับแบบนี้เลย อ่านะครับนะกระจังหน้าในส่วนตัวสเกิร์ตด้านหน้าเนี่ยคือเป็นเอกลักษณ์ของเจ้าตัว Stealth เลยนะครับนะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับดูหล่อนะดูหล่อมากนะในส่วนตัวของผมเนี่ย ชอบนะฮะชอบรุ่นนี้เพราะหน้ามันหล่อนะครับนะ สวยๆนะฮะกระจังหน้าสีดำ piano black นะครับป้ายทะเบียนนะครับก็ป้ายทะเบียนกรุงเทพอันนี้เลยมีไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับตัวนี้นะฮะจะมีรอยตรงนี้นะเดี๋ยวเราเก็บงานให้อันนี้คือแจ้งพี่ๆเพื่อนๆได้ดูก่อนได้เห็นก่อนว่าอันนี้คือรถเข้ามาใหม่ยังไม่ปรับสภาพไม่ได้ล้างนะฮะเครื่องยังไม่ทันหายร้อนเลยนะครับนะมีรอยตรงนี้หน่อยนะครับแต่ body ต่างๆเดิมๆบางๆพรมสารต่างๆเดิมๆนะฮะคันนี้นะครับยางได้เป็นยาง Bridgestone นะเป็นยาง Bridgestone นะครับล้อแม็กขอบสิบแปด ตัวนี้ได้เป็นยางปีสองพันสิบเก้าเลยมากับตัวรถนะฮะ นะตัวล้อแม็กนะครับก็ไม่มีรอยนะเดี๋ยวเราได้ล้างทำความสะอาดหน่อยนะครับผมบอกเลยว่าเงาแวบงามแน่นอนนะครับช่วงลงช่วงล่างต่างๆนะครับ นะเราล้างพ่นกันสนุงกันสนิมนะครับอันนี้ให้พี่ๆมาดูก่อน นะครับอยากให้เห็นว่าสภาพเข้ามาใหม่จะเป็นยังไงนะฮะให้พี่ๆได้เห็นแล้วก็เดี๋ยวเรามาถ่ายมาดูอีกทีหลังจากที่เราปรับสภาพแล้วนะครับนะ กระจกพับปรับไฟฟ้านะครับสีเดียวกับตัวรถหูช้างจะเป็นสีดำด้านแบบนี้มีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อย นะครับในส่วนตัวกุญแจนะครับกุญแจเป็น smart keyless นะครับ นี่เลย body โครงสร้างเดิมๆนะฮะ ก็จะมีตำหนิอีกชิ้นหนึ่งตรงนี้นะครับ รอยเบียดแต่ไม่เยอะตรงนี้ขัดออกนะครับขัดออก นะครับตัว body เนี่ยคือไม่มีแบบไม่มีลักยิ้มไม่มีแบบ อ่าหนักเท่าไหร่นะฮะเบียดแบบฉิวๆผิวๆ นะครับภายในนะครับภายในก็คือแผงประตูเนี่ยนะครับก็จะมีโลโก้ Stealth ติดมาให้นะครับนะ ตัวตะเข็บเม็ดอาร์ตต่างๆเดิมๆหุ้มด้วยหนังสีดำเดินได้ได้ขาวแบบนี้กระจกไฟฟ้าแล้วนะครับเบาะนะครับเบาะสภาพนะสามหมื่นโล สามหมื่นโลจริงไม่จริงพี่ลองดูเบาะสภาพสภาพเบาะเนี่ยคือปีกวงปีกเบาะไม่มีล้มนะครับแล้วก็นะครับคอนโซลด้านหน้านะครับ สวยๆเลยนะฮะตัวนี้จะเป็น cool box นะ นะครับ cool box แล้วก็เกียร์ออโต้นะครับนะแอร์ออโต้มีจอ touch screen นะครับขนาดแปดนิ้ว นะครับดูแทบไม่มีริ้วรอยเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยนะครับนะ ตัวนี้กุญแจนะครับกุญแจมีดอกเดียวนะฮะมีดอกเดียวนะครับได้มาดอกเดียวนะครับ นี่เลยนะครับเบาะเบอร์ต่างๆสวยๆเลยนะครับ หลังคานะพลาสติกนะฮะที่บังแดดยังไม่แกะเลยนะครับก็จะมีรอยเจิมนะครับแต่ถ้านะครับใครที่แบบไม่ชอบเดี๋ยวเราลบให้นะครับนะหรือว่าจะเป็นอิสลามนะเดี๋ยวลบให้นะครับในส่วนของตัวรอยยันนะครับรอยเจิม นะฮะอ่ะมาดูด้านหลัง ด้านหลังนะครับ ตัวตะเข็บ เอส อาร์ ต่างๆ เดิมๆนะ เดิมๆนะครับ นะสีเสือต่างๆนะครับลื่นเลยนะครับ ไม่มีซุงไม่มีสาก นะครับนะเบาะก็สวยๆนะครับเบาะสวยๆมากนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่เลยนะครับผมบอกได้เลยว่าพี่มาดูตัวรถจริงดีกว่านะฮะถ้าพี่จะซื้อสดนะ ราคานะผมเปิดอยู่ที่ ห้าเจ็ดเก้า นะซื้อสดเราจะมีแวตแต่ว่าอยากให้พี่มาดูรถแล้วก็มาต่อรองหน้างานได้เลยนะครับนะเรื่องของราคามาคุยกันอีกทีพี่นะครับลดได้ลดได้แน่นอนนะครับ นะช่วงลงช่วงล่างต่างเนี่ยรถบางๆมากนะครับ ไฟท้ายนะครับเป็นไฟเบรกไฟหรี่เป็น แอล อี ดี นะครับไฟถอยไฟเลี้ยวจะเป็นหลอดไส้นะครับ นี่เลยมีกล้องถอยหลังมาให้ นะฮะดูตัวรถสวยๆเลยนะครับ นะตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปนะฮะ Z Active นะครับ อ่านะฮะตัวกล้องถอยหลังนะครับ นะแล้วก็ตัวด้านหลังนะครับตัวเม็ดอาร์ตตะเข็บต่างๆเดิมๆเลย นะครับน็อตเนิร์ดต่างๆไม่มีขยับนะพี่นะฮะ นะ อ่ะนะฮะเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันนะครับ นะช่วงลงช่วงล่างต่างๆเดิมๆนะครับ นะก็จะมีดินแดงหน่อยเดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดนะครับเดี๋ยวก็สวย นะปกติอันนี้คือรถสภาพเข้ามาใหม่นะพี่ก็คือแบบแจ้ง มาดูด้วยกันมาดูพร้อมกันเลยนะครับตัวตะเข็บ เอส อาร์ ต่างๆเดิมๆแน่นอนนะฮะดูนะครับ ชัดเจนพี่ตรงไปตรงมานะครับใครที่สนใจนะครับมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศ นะพี่ไม่สะดวกเดินทางมาที่นี่เดี๋ยวผมนะครับส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ดูนะปุ่มปึ่งต่างๆไม่มีลอกเลยนะครับ นะดูฝั่งคนขับนะ นะฮะเบาะไฟฟ้านะครับนะน็อตเนิร์ดต่างๆไม่มีขยับนะ เบาะคือแทบไม่มีรอยจะลงถลอกเลย นะครับ นี่ในส่วนของตัวนี้ก็เดิมๆนะฮะอันนี้ก็เดิมๆนะครับผม นะอ่ะเดี๋ยวมาดูเลขไมล์นะครับ นะเป็น push start ด้วย นี่นะฮะ จอนะครับจะเป็นจอแปดนิ้วนะครับจอแปดนิ้วแบบนี้ นะฮะมีกล้องถอยหลังมาให้นะครับ นะเครื่องเสียงต่างๆมีระบบ Navigator มาให้นะครับจากโรงงานนะครับ เลขไมล์สามหมื่นแปดพันที่นะครับประวัติศูนย์เลยนะครับคู่มือต่างๆอยู่ครบนะ คู่มือต่างๆนะครับอยู่ครบเลยรถมือเดียวนะครับ นี่เป็นรถมือเดียวนะครับปีสองพันสิบเก้าแท้นะครับ คู่มืออยู่ครบนะครับ อยู่ครบเลย นะฮะ นี่นะครับก็เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องนะครับ นะครับตัวห้องเครื่องนะครับน็อตเนิร์ดต่างๆไม่มีขยับนะฮะพี่นะครับ นะครับเบรกแอร์แบ็กนะฮะแก้มด้านข้างนะครับเดิมๆเลยนะฮะ ห้องเครื่องแห้งสนิทนะครับ เม็ดอาร์ตต่างๆอยู่ครบนะครับนี่ตัวโมเดลต่างๆห้องเครื่องสะอาดมากแล้วก็นะแผ่นฉนวนกันความร้อนนะครับ เรียบเรียบร้อยมากนะฮะดูสติ๊กเกอร์โรงงานต่างๆนะเครื่องแบบเงียบเลยนะครับก็ฝากด้วยละกันสำหรับพี่ๆที่สนใจนะครับเจ้าตัว นะครับ d-max Stealth คันนี้นะครับก็ติดต่อมาหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ หรือว่า add ไลน์เบอร์ผมมือนี้ได้เลยนะครับ ก่อนจากการอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะฮะคันนี้นะครับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนนะครับก็อยู่ประมาณหมื่นนิดๆนะผ่อนได้ถึงเจ็ดปีด้วยแล้วก็ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเก้าเก้า นะครับฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ